ก็ หงแล้ว
สวัสดีค่ะ หงหยกวี
กระจกนี้ทะลุไม่ได้นะลูกแตก
สวัสดีค่ะ หงหยกV23นะคะ ก็ <laughs> โอ้ยเขินนะไม่รู้จะพูดอะไรดี แต่ว่าจริงๆแล้วมีอะไรที่จะพูดเยอะมากแต่ว่าถ้าให้ชัดเจนเลยก็คือขอบคุณมากค่ะ
ช่วยกันนับช่วยกันนับ
คือตั้งแต่เข้ามาหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมาได้ไกลขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ ยังต้องมีอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับปรุง เพราะว่าตอนแรกมาก็ค่อนข้างยังมีอะไรที่ยังน้อยกว่าคนอื่นเขา แต่ก็พยายาม แล้วก็ตั้งใจมากๆที่จะทำให้ได้พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ไม่รู้ว่า ค่าเทอมค่าโบสถ์อะไรมัน มากเท่าไหร่แล้ว แต่ว่ามันก็เทียบไม่ได้จริงๆกับโอกาสดีๆ ที่พวกคุณให้หนูมา แล้วก็ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว ก็ไม่ก็ละ <laughs> ขอบคุณที่ชอบในแบบที่หนูเป็น จะพยายามนิ่งให้มากขึ้น แล้วก็ มีสติเข้มแข็งนะคะ แข็งแรงให้มากขึ้น รู้สึกสนุกที่ตัวเองได้เปลี่ยนไปหลายๆลุคเช่นแบบ
เกินเวลาแล้วลูกจบหมด
อ่ะเกินแล้วเหรอ
หนูรีบสรุป
ตื้อ เดี๋ยวนะขออีกสุดท้าย เวลาเป็นคอนเสิร์ตก็ได้พลังมาเยอะมากเลยค่ะ เวลาเห็นคนถือป้ายไฟหรือว่าได้มองหน้าพวกคุณแบบตาที่คุณส่งมาแบบไม่ต้องพูดว่าสู้ๆก็ได้แต่รู้ว่าเราแบบให้เราสู้แล้วก็พยายามให้เต็มที่ค่ะ ยังไงก็ อีกแค่2 วีคแล้วยังไงช่วยให้หนูไปถึง 12 คนสุดท้ายด้วยนะคะหนูไม่อยากให้เกือบๆแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หมดเวลา <laughs> โอเคน้องแตงไทย
สวัสดีค่ะแตงไทย